อ่าเนาะอยู่สิ้นเก่าสิ้นเคยทุกคนอันนี้แม่นเส้นทางไปหอประชุมเนาะกายอันไฟแดงดุ่งรูกมานี่นี่นเนาะมันเอาคูฆ่าเครื่องกลางออกนะเพื่อจะให้รถทางทางรถเมย์เนาะนี่มันจะเอาออกเลยนี่ก็ติดเนาะชั่วโมงนี้ก็ติดโมงใดก็ติดเนาะเกือบวัตถุงวงกต็ติดโหติดยาวน,นะ แตงพูนมาเพ็นฮอตดิติดฮอดพุนอ๋อวิ่สซีวาวเนะาะไฟชิมาทางนี้กันเพื่อเวลาไวนน้เนาะเป็นชั่วโมงพอนละเนี่ยจึงเชือฮอดเหือนนะถ้าถ้าเลิกการมาแต่นพูนนะเส้นทากลักน,นเนี่ยติดกระดอกระเดียว